วันนี้ได้เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ้านพี่น้องเรียกเห็ดอะไรเนาะ เห็ดถ่านไหมพี่น้อง ดำๆ คือเห็ดถ่านเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดถ่าน แดงๆ แบบนี้ก็ แดงๆ แบบนี้คือเห็ดอัน ทางอันบ้านผมเขาเรียกอันเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดถ่านเห็ดน้ำหมาก อันเห็ดน่าขาว แบบนี้เห็ดน่าขาวพี่น้อง เนี่ย ได้มาเห็ดรวมหลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวพี่อ้วนจะทำเมนูวันนี้ เมนูอัน เห็ดผัดพริกแกงใบโหระพาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอชมเด้อพี่น้องเด้อ ไปล้างให้สะอาดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างให้สะอาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาไปผัดพริกแกงเด้อ ใส่โหระพาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดรวม พี่อ้วนจะใส่น้ำมันพืชลงไปเลยเด้อ สักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชไปสักหน่อย น้ำมันร้อนแล้วทีนี้ก็ เครื่องแกงลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ผัดพริกแกงมันหอมก่อนพี่น้อง ผัดพริกแกงให้มันหอม พี่อ้วนจะใส่เนื้อหมูไปสักขีดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปจักหน่อย ใส่หมูไปนำจักหน่อยพี่น้อง พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ผัดเข้าให้เข้ากัน ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้าหอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย ให้เข้าหอมๆ เลยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยอันน้ำล้างครกลงไปเลยพี่น้องเอ้ย น้ำล้างครกไปก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ หอมๆ ไปเลยพี่น้อง น้ำล้างครกไปเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย หอมๆ เลย ปรุงเลยพี่น้องทีนี้ ตามด้วยน้ำตาลสักหน่อยพี่น้อง นิดนึง น้ำตาลไปนิดนึงพี่น้อง เอาผงปรุงรสสักหน่อยพี่น้อง ผงปรุงรส ผงนัว ผงนัวสักหน่อยพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาที่เป็นรสลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยสักหน่อยพี่น้องเอ้ย น้ำมันหอย โอ้ ผัดให้มันหอมเลยพี่น้องเอ้ย ผัดให้มันหอม ผัดหอมๆ ก่อนพี่น้อง ผัดหอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย พี่อ้วนจะใส่ไอ้พริกซอยไปก่อน ก็ไอ้ใบมะกรูดพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะสุกช้าพี่น้องเอ้ย ใส่ผัดลงไปนำกันเลยพี่น้อง ใส่ผัดลงไปเลยพี่น้อง ให้เขาหอมๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย ใส่โหระพาไปเลยพี่น้อง เอาไปต้นหอมพี่น้อง ผัดไปเลยพี่น้องเอ้ย ผัดให้มันหอมไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผัดเห็ดรวมเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดพริกแกงใส่ใบโหระพาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย จวดๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้เห็ดรวมเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดป่าเฮานี่ ผัดพริกแกงใบโหระพาพี่น้อง แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่หมูไปนิดหน่อยพี่น้อง โอ้ เห็ดน่าขาวพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล ผัดเห็ดวันนี้ ใส่ใบโหระพาแซ่บๆ เลยพี่น้อง อู้ สีสัน แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีเห็ดถ่านพร้อมพี่น้อง เห็ดดำๆ คือเห็ดถ่านเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านก็แซ่บกันนะพี่น้อง แกงกินหลายแล้วก็ลองดู ลองผัดๆ เนี่ยพี่น้อง ผัดพริกแกงใบโหระพา ถั่ว ถั่วพร้อมพี่น้อง แดดกัน แดดไม่มีเลยพี่น้องวันนี้ พายุเข้า ฝนคือจะตก ฝนตกดูกับอันเห็ดออกพี่น้อง ไปหาเห็ดมาแกง มาผัด พี่น้อง มีเห็ดน้ำหมากพร้อมพี่น้อง ดอกแดงๆ เห็ดน่าขาวเห็ดน้ำหมาก แมงวันพี่น้อง เห็ดน่าขาว เห็ดถ่าน เห็ดป่าก็แซ่บดีเว้ยพี่น้อง อาหารบ้านๆ พี่น้องเว้ยเนี่ย แซ่บ อร่อย พี่น้อง หอมใบโหระพาพี่น้อง หอมเครื่องแกง ใส่หมูบดไปนิดหน่อยพี่น้อง ผู้เฒ่าบอกว่า โอ้ ทำแบบนี้ก็แซ่บดีเว้ย แกงหลายก็อันบ่ปานไหนเพิ่นว่า มาลองผัดดูก็แซ่บดีพี่น้อง พี่น้องเลย ใส่ลูกโดดไปพร้อมพี่น้อง แซ่บ พี่น้อง โอ้ แซ่บดีเว้ยพี่น้อง เมนูนี่ แซ่บ แซ่บนัว มืดวุบวับวุบวับเลยพี่น้องเอ้ย น้ำนัวดีพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย เยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม